แต่ผมวันนี้มาดูรถไถคันแรงครับ เห็นชนมาหลายรอบแล้ว เมื่อกี้เห็นเล่นต่อไอ้ต้นมะขาม ตึบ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 อยู่ หลังจากเอาแมคโครมาโค่นลง รถไถคันแรงก็ทดสอบครับทดสอบสมรรถนะ เห็นโยกบึ้มบึ้มบึ้มมันอยู่ นี่อย่างเงี้ยเด็กๆชอบดูนะ โอ้ย เกลี่ยดินแล้วครับเกลี่ยดินแล้ว ปรับดินได้สวยงามมากครับ นี่ดูท่าจะลองโยกต่อดูครับเนี่ยโอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โห ล้อกับมิดครับเอ้ยแรงจริงๆ ต่อใหญ่เกินครับต่อใหญ่เกินรากยาวด้วย เป็นการทดสอบ แล้วก็เกลี่ยกลับคืน เป็นการปรับหน้าดินครับผม ของ YANMAR ครับรถแรงครับ โอ้โหครับแรงครับเกือบยกล้อได้เมื่อกี้ ไหน ไหนชอบดูรถนักไหม กองเชียร์ดูรถตลอดเห็นรถไถไม่ได้ไหน นู่นู่นู่ไหนนู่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  เด็กๆชอบดูครับแหม เวลารถไถดันดินเกลี่ยดินเงี้ย โอ้โหเจอตอยครับโอ้โหโอ้โห โยกกระทุ้ง มันโยกลอง test ดูครับ กอใหญ่จริงครับกอนี้ มันยังมีรากอยู่มั้ง ก็เพิ่งโค่นลมแค่ ไม่กี่วันนี้เอง อย่าดินแล้ว โอ้ เป็นทางไปแล้วครับนู่นเดินนู่น โอ้โหมีสไลด์ล้อโอ้ โอ้ ฟรีครับมีฟรีแรงแรง แล้วมาแล้ว เป็นการปรับหน้าดินเฉยๆครับเมื่อกี้เราแค่ต่อนี่ก็อยากจะทดสอบลองเช็คดู โอเคเรียบร้อยครับ รถจอดตึ้ง ครับหลังจากปรับดินตรงนั้นเมื่อกี้เสร็จแล้วก็มาทำทางเข้า ปรับทางเข้าพอดีต้นไม้ล้มขวางอยู่ การลองวอร์มดูครับ ไม่ได้ครับเพราะว่าไม้ใหญ่เกินแค่เกลี่ยทางเฉยๆครับเกลี่ยทางให้รถ6 ล้อวิ่งมาเทดินข้างในนู้น ไอ้เจ้าทุนกาบ้าน บ้านด่านนุ่งใจ ไม่ได้ เพราะว่ามันติดลำยาวนี่เป็นต้นแฝด ต้นตาล เจี๊ยบอันนี้ของศูนย์ กลัวไปเจี๊ยบเนี่ย บานเฮ้ยบานไปไหนบานเฮ้ย เดี๋ยวก็ตัดตรงนี้ออกก็ รถก็ถอยเข้าได้แล้วเดี๋ยวเอาแค่ตรงทาง นิดนึง ตัดต้นไม้ยาวออก
ช่วยเขา
เกือบ
ช่วยกรอบลูก ช่วยตัวลูกเอาเดี๋ยวตัวบาน ช่วยตัว โอ้
ชิบ กอด นี่ ครับไม้ยาว ลมแรงด้วยอะไรด้วยครับเลยล้มเลยเอาของต้นตาลต้นอะไรออก ลองทดสอบพลังครับโอ้แรงจริง โอ้ ทีนี้ก็ รถหกล้อก็สามารถกลับตรงนี้ได้แล้วก็ถอยเข้าได้ นี่เป็นต้นจันทร์ครับโอ้ต้นจันทร์อายุเยอะนะอยู่หลังบ้านนะครับ โอ้เป็นหลายสิบปีถึง100 ปีเลยมั้ง
มาเสีย
เฮ้ยไปไหนเฮ้ยบางคุณเดือดโจรบานเฮ้ย
พวกนี้ ได้เวียนปีเดิมก็มาเดิมตัวบาน
บาท บาท
เวียนปีเมื่อนี่เรากองอ่ะไม่ต้องรูดอนุยันตุ
เนี่ย บาท อันนี้ ได้มาจากการได้รถเบียร์ใกล้จะบานเฮ้ยนายทอยโจรเลย
มาเสร็จ
บาทได้มาจากการเนี่ย
พอมาเดิมไม่ต้องรู้อันนี้ปีเกิดการยันเนี่ยตุ
บาทแม่ไหนไปยันเนี่ยทม เฮ้ยไปทอยบ้านเฮ้ยไปเดินทางช่วงอันนี้บ้านเฮ้ยอย่าตื้อหาเวงมวยหน่อย ไปไหนแต่มากราบคุณแน่คุณยบลานี่ขายจวน
เอ๊ะบองหูเต้
อ๋อ ขอบคุณครับ ยองทุนโยพูดไว้มาดอนเด้อ แรงครับแรงส่งท้ายโอ้แรงกลับ ทางรถเข้ารถเข้า แรงครับแรงแรง เฮ้ยทุน
ใกล้นี่
ในทุนบะเต้ตุแต่มันกัดเอง
ไอ้ใกล้ด้วยบอกน้องตั้มนู่นโอ้ยใจ
อ๋อ ดันปลายนิดนึงครับนี่ ไปตามนะครับ
อย่าง แรงนะ
บาริยันตุทุนพอฮะ รับมาวิ่งเดล ครับได้โจลบ้านเฮ้ยแต่มันจะเคลียร์เอง
แต่ก้าวเกลียที่ไป
ทุนเนี่ย โยปูนจะมารองเด้อ
โยมลา
มาหนูลวกอย่างนะ
ฮะ
หนูลวกอย่างนะ
ห้องที่
เดี๋ยวพี่ทอง
การให้ยัน
บาทอันนี้สมัครการได้ใจ
รถที่ได้น้อยแล้วกาบหรือรถหน่อย
บาท
ต้นรู้แต่กัดอันนี้บ้านเลยมันกัดเลย
บาท
แต่นู่นยัน
นี่งูทากิจีตรา ทากิน้องจีตราติด ได้กินน้องจีขันราตรา
ผู้ชุด ที่ผู้ชุดกำลังสิแท้ ซอลบองตัวลวกพูดเลยก็ได้องค์เนาะ
อ๋อ เริ่มจะเอาอะไรคู่เครื่อง
จะข้างที่แช่เนาะซอลบองลวกพูด
อ๋อ เอามือเลย
ก็ที่ไป
บาท โอเคครับกับการเกลี่ยดินครับกับYANMARคันแรงของเรา ของพี่ชายครับผม แกก็กำลังวอร์มเครื่องเพราะว่าเพิ่งถอยมาใหม่ กำลังเช็คเครื่องวอร์มเครื่องดู แล้วก็เกลี่ยนี่เกลี่ยนู่นไปก็โอเคครับแรง แรงจริงๆ โอเคครับสวัสดีครับ กับการเกลี่ยนะครับมานี่เอาใจแนวเด็กๆอีกแล้วเด็กๆชอบดูแนวนี้แหละ โอเคครับสวัสดีครับ